ลูกสาวบอกแม่ เมื่อคืนหนูนอนไม่ค่อยหลับ แม่จึงถามว่า เป็นอะไรล่ะถึงนอนไม่หลับ ลูกสาวทำหน้าสงสัยแล้วก็ถาม หนูเดินผ่านห้องแม่เมื่อคืนนี้ ทำไมแม่เอาส้มตำไปกิน ในห้องนอนล่ะ แม่ทำหน้าเจื่อนเจือน ลูกได้ยินเหรอ คือว่าแม่หิวส้มตำตอนดึกจ้ะ ลูกสาวพยักหน้าแล้วพูดว่า สงสัยพ่อจะไม่ได้กินสิ ไม่ได้ยินเสียงพ่อเลย ได้ยินแต่เสียงแม่ เผ็ดอยู่คนเดียว